สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์นะครับคลิปแรกสามคู่ก็มาจากสามลีกนะครับไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าเกาโชเซลาอิตาลีครับโคโมอันดับสิบห้าจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสอันดับห้า โคโมยี่สิบสองแต้มจากการ ชนะห้าเสมอเจ็ดแพ้สิบเอ็ดนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โบโลญญามา ศูนย์สอง ครับอาริอูฟาเดราจะติดโทษแบนคิวนี้ลงไม่ได้นะครับแกนหลักก็กาเบรียลสเตฟเฟสซ่าอาร์เซเนดีเยาครับกองหน้าพาทริกครูโตเน่นะครับเจอกับยูเวนตุสมีสี่สิบแต้มเกมล่าสุดนี่เปิดบ้านถล่มเอมโปลีมา สี่ต่อหนึ่งนะครับตัวหลักก็เชิญคุปไมเนอร์เคนานยูดิสกองหน้าลองดาวโคโลมูนี่นัดที่แล้วยิงสองลูกนะครับไหนจะมีดูซานวลาโฮวิชอีกครับเจอกันนัดแรกยูเว่เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ตามหน้าเสือขอมองยูเวนตุสบุกมาเป็นต่อนะครับคือโคโม่เนี่ยกลับมาอยู่ในช่วงฟอร์มแย่อีกรอบครับแพ้สามจากสี่เกมนะครับพี่เจตมองว่าท้ายสุดความเฉียบคมยูเว่มีมากกว่าครับมีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มเชียร์ยูเวนตุสนะครับ ขยับไปที่เวลาตีสามตรงครับไปดูลาลิก้าสเปนราโยบาเยกาโนอันดับหกจะเปิดบ้านเจอกับบายาโดลิดทีมบวยครับราโยสามสิบสองแต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะเลกาเนต หนึ่งศูนย์ นะครับอีซี่ปาลาซอนอาบโรกาเซียคอเกเดอฟรูตอสกองหน้าแรนดี้เอนเตกานะครับเจอกับบายาโดลิดชมบวยมีสิบห้าแต้มเกมล่าสุดก็บุกไปแพ้เบียร์เรลมาเละหนึ่งต่อห้านะครับเซริลอามาลามามาดูซินยากองหน้ามากอสอันเดรนะครับนัดแรกราโยเนี่ยบุกชนะมา สองหนึ่ง ก่อนเกมราโยบายกาโนเป็นต่อนะครับราโยเนี่ยเล่นไปเล่นมาลุ้นเป็นที่แชมเปี้ยนลีกเลยนะครับในขณะที่บายาโดลิดแม่มีโอกาสตกชั้นนะครับแพ้มาสามเกมติดดูแล้วต้านไม่อยู่ครับวัดใจราโยบายกาโนการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองครับปิดท้ายเวลาตีสามห้านาทีนะครับไปดูบิ๊กแมตช์ในลีกเอิงครับปารีสแซงต์แชร์กแมงจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอโมนาโกอันดับสามเปเชห้าสิบแต้มเกมล่าสุดในลีกเนี่ยบุกชนะแบรด ห้าหนึ่ง นะครับในกรุ๊ปเดอะฟรองก์ก็พักตัวผู้เล่นในเกมชนะเลอมองครับตัวหลักๆชุดนี้ก็แน่นอนนะครับคริชาคอลัสเกเลียแบดลี่บาโคล่าอุสมันเดมเบเล่นะครับเพิ่งจะยิงแฮตทริกสองเกมติดในขณะที่โมนาโกเนี่ยสามสิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเล่นในลีกเปิดบ้านชนะโอแซมา สี่สอง นะครับตัวหลักๆก็ทาคุมิมินามิโนะเดนิสซากาเลียโกโลวินข้างหน้าก็เป็น มิก้าเบริชนะครับกองหน้าชาวเดนมาร์กนัดที่แล้วยิงแฮตทริกด้วยครับเจอกันนัดแรกปารีสบุกชนะ สี่สอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นต่อพอสมควรนะครับแม้แม้ว่าเอาง่ายๆว่าจะเล่นพักน้อยกว่าแต่ก็พักตัวผู้เล่นนะครับดูแล้วต้านยากครับที่จะมองว่าโมนาโกหลังไม่ดีครับเกมรับเจอโอแซยังโดนยิงสองลูกนะครับวัดใจปารีสการันตีแน่ๆหนึ่งประตูลุ้นแมตช์สองเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับสรุปสามคู่ครับชอบไปที่ยูเวนตุสราโยบาเยกาโนและปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ